สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้านะจ้า หลังจากที่ลูกสาวหลานว่ายน้ำนะจ้าออกกำลังกายยามมื้อเช้าเรียบร้อยแล้วก็สิพามาเบิ่งอั่น อั่นสมุนไพรนะจ้าที่เพิ่น อ่า ส่วนกลางของเอ่ออพาร์ตเมนต์นะจ้าเพิ่นปลูกไว้ให้ลูกบ้านได้มาเก็บไปกินได้นะจ้าเบิ่งนะจ้าอันนี้เป็นผักชีลาวนะจ้าเบิ่งแหน่ อู้ยสะออนจ้าหอมหอม อันนี้มีต้นใบใบอั่น คือใบกะเพราบ่บ่อันนี้บ่แม่นเด้อจ้ะเป็นผักกาดนะจ๊ะอันนี้เป็นอ่าต้นพาสลีย์อิตาลีนะจ๊ะแบบนี้นี่ อืม แบบนี้ก็หอมจ้ะนี่แบบนี้อั่นมีอยู่อั่นเวลลิงตันหลายหลายนะจ๊ะนิวซีแลนด์ อันนี้เป็นอั่นพันธุ์หยิกนะจ๊ะนี่เพิ่นพันธุ์หยิกนะจ๊ะ อันนี้ก็ใบอิหยังเนาะ หอม อัน เพิ่นสามารถเก็บไปได้นะจ๊ะไปไปเฮ็ดอั่นแนวกินเนาะก็เพิ่นก็อันนี้เป็นผักชีลาวนะจิต้นใหญ่แล้วเบิ่งแหน่ อืม แล้วก็เป็นเอ่อสมุนไพรเล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะออริกาโนเนาะ นี่เป็นต้นออริกาโนเนาะจ้ะ เป็นอั่นเป็น herb เนาะจ้ะสวน herb ทั้งนั้นเลยอันนี้ใบไทม์เนาะจ้ะ มีชื่อบอกไว้นำเนาะจ้ะก็อั่นสะดวกสบายมากเลยเนาะจ้ะเบิ่ง เออนี่ต้นผักอันนี้อั่นต้นผักชีลาวเนาะอันดิวนะต้นดิวนะจ้ะต้นดิวนี่ขึ้นงามงามนี่ งามคัก เอออันนี้ก็งามจ้ะปลูกได้กำลังกำลังงามเลยนะจ๊ะ เออพาสลีย์พาสลีย์หยิกนะจ๊ะ ขออภัยด้วยจ้ะถ้าอั่นกล้องสั่นอันนี้ก็จะเป็นใบอั่น อันโรสแมรี่นะจ๊ะเวลาอั่นเฮ็ดเป็นอั่น อ่าเฮ็ดแลมเฮ็ดเนื้อนะจ๊ะเข้ากันมากๆเลยนะจ๊ะดับกลิ่นคาวได้อย่างดีนะจ๊ะดับกลิ่นสาบคาวได้อย่างดีเลยนะจ๊ะเออก็ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกนะจ๊ะ เดี๋ยวกลับมาเบิ่งอีก ทางหนึ่งเนาะจ้ะ เพิ่นปลูกไว้หลายเลยนะจ๊ะนี่ต้นอันนี้ต้นอันนี้ขึ้นดีคักนะจ๊ะต้นอัน อันอิตาเลียนพาสเล่นี่ นี่อุ้ย basil basil บ่ขึ้นเลยนะจ๊ะต้นใบกะเพราหรือว่าคนเก็บไปดีก็บ่จักนี่ นี่ Italian Italian parsley นะจ๊ะนี่ งามคักนะจ๊ะอันนี้อัน อยู่อั่นเขาวิกตอเรีย <laughs> หลังบ้านลูกสาวหลาหลายหลายนะจ๊ะเอออันนี้เป็นผักกาดนะจ๊ะ อ่า baby baby spinach ติอันนี้เป็น Chinese lettuce นะจ๊ะคน อ่าอันนี้นะจ๊ะโอ้ลูกสาวหลามักแฮงนะจ๊ะเดี๋ยวสิอั่นเฮ็ด เฮ็ดแกงอ่อมเฮ็ดลาบฮู้แล้วสิมาเอา <laughs> ฮู้หม้องเก็บกินแล้วนะจ๊ะเบิ่ง โอ้สะออนนะจ๊ะเออกระเทียมบ่ค่อยติดนะจ๊ะกระเทียม <laughs> บ่ใหญ่นะจ๊ะนี่มีเพลี้ยมาลงพร้อมอันนี้เป็น อ่าผักกาดเนาะผักกาดดอกบ้านเฮานี่ ผักกาดดอกบ้านเฮานะจ๊ะมีต้นพริกนำ มีพริกนำต้นหนึ่ง อันนี้ต้นอันนี้หลายหลายพาสลีย์ อืมมีอั่น มีอั่น ผักแป้นพร้อมนะจ้ะแต่ว่าบ่เกิด <laughs> เบิ่งเออนี่ ภาษาอังกฤษออกเสียงยากจ้ะ เอ่อ เป็นก็เป็นผักแป้นเนาะจ้ะ นี่เบิ่ง อืม งามจ้ะ เป็นผักชี ผักชีลาว ผักชีหอม ผักหอมป้อมเนาะนี่เนาะ งามงาม อืม อืม หอมชื่นใจ หอมหอมหอม อืม หอม กินกับป่นกุ้งนะ <laughs> บ้านเรา เบิ่งแหน่สิ นี่สิ โอ้ สะออนนะจ้า อ่า สุดท้ายนะจ้า สะระแหน่จ้า งามแรง สะระแหน่ สะระแหน่ หอม อืม หอมมากๆเลยนะจ้า นี่ก็เป็น อ่า ความน่ารัก ความ เออ แบบเพียบพร้อมนะจ้า ดีมากๆเลยเนาะ เออ เดี๋ยวสาระก็ขอ อั่น ขอตัวก่อนนะจ้า แค่นี้ก่อนเนาะ จั่งพ้อกันใหม่นะจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย